มีอะไรหรือเปล่าคะคุณแม่
รู้ไหม อาคราวไปหมดสติที่ไหน อาคราวไปหมดสติที่โรงแรม
โรงแรม
แล้วรู้ไหม ว่าใครเป็นคนโทรแจ้งโรงพยาบาล
ขอบคุณนะคะคุณหมอ ยังไงช่วยดูแลคุณคล้าวต่อให้ด้วยนะคะ ค่ะ
แกทำอะไรอะครับ
คุณแม่แน่ใจเหรอคะว่าถ้าฉันพูดไปแล้วคุณแม่จะรับได้
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ แกกับฉันเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว
จริงๆ แกคิดว่าฉันอยากเรียกแกว่าแม่นักเหรอ แกน่าจะดีใจนะที่ฉันอุตส่าห์ให้เกียรติเรียกแกว่าคุณแม่แทนที่จะเรียกว่าอีแก่
แกน้ำลายท้อง
จะทำอะไรจะทำอะไรคะที่นี่โรงพยาบาลนะคะ ถ้าคุณแม่ทำอะไรใครเห็นเข้ามันจะไม่งาม ถ้าเป็นแต่ก่อนฉันอาจจะยอมให้คุณแม่ได้บ้างเพราะคุณแม่เป็นแม่สามีของฉัน แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะถ้าคุณแม่ทำอะไรฉันฉันจะทำกลับแล้วจะทำให้รุนแรงกว่าที่คุณแม่เคยทำกับฉันแน่นอน
ปากดีนักนะ
ฉันเตือนแล้วนะ
พอเถอะค่ะ ถึงคุณแม่จะไม่ใช่คุณแม่สามีของคุณแล้ว แต่คุณก็ไม่ควรทำแบบนี้
เธอแน่ใจเหรอ ว่าเธอคิดอย่างที่พูด
ตอนนี้ฉันคิดอยู่อย่างเดียว คุณนัดคุณอาคราวไปเจอทำไม
ฉันอุตส่าห์เลี่ยงไม่ตอบคำถามคุณแม่แล้วนะ เพราะกลัวว่าเธอจะรับไม่ได้
ฉันจะรับได้หรือรับไม่ได้ แต่ฉันอยากรู้ความจริงมากกว่า
เอาเป็นว่าผู้หญิงกับผู้ชาย ที่อยู่ในโรงแรมกันสองต่อสองเขาจะทำอะไรกันล่ะ
ไม่จริง อาคราวไม่มีทางฝ่าฝืนคำสั่งฉัน แล้วกลับไปกินของเน่าๆอย่างแกหรอก
ฉันอาจจะเป็นของเน่าสำหรับคุณแม่แต่อาจจะเป็นของอร่อยสำหรับอาคราวก็ได้นะคะ
แก
เอาโกรธเข้าไป โกรธให้เส้นเลือดในสมองแตกตายเลยค่ะคุณแม่ฉันอยากเห็น รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
คุณแม่คะ คุณแม่ใจเย็นๆก่อน
ทั้งหมดมันเป็นเพราะหล่อนคนเดียว เป็นเมียภาษาอะไร หัวคนเดียวก็เอาไว้ไม่อยู่
ไม่มีอะไรหยุดอำนา เงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับพลิกได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ